คือว่าใจเรามันคนละอย่างนะครับใจเราเรารักมวยไทยอะ่ะใจเรามันรักอะ่ะเรารักอาชีพเนี้ยเราได้เงินมีตังค์ไปกินข้าวไปโรงเรียนกเพราะอาชีพนี้ม,มีทุกวันนี้ได้เพราะลูกพี่เลยดูแลตัวดีครับผมก็ส่งผลกับเราด้วยแหละการกินการนอนต้องเป็นเวลาั นะครับ่าวผมพา่าวไปกินแต่ละครั้งผมเหนื่อยผมอัดอัดอัดอยู่แล้วมื่อนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่าพันนะผมกินอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชคดีชาแนลนะครับสวัสดีรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทําความรู้จักกับนักมวยคนนี้เป็นถือว่าเป็นดาวดังมาแรงสุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับสวัสดีแคบตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยหาตัวยากเลยเกินช่วงนี้ผมหรอพี่พี่อนี้ก็มันมีแบบคนเขาแบบอยากทำความรู้จักกับตะวันฉายอยากให้สัมภาษณ์แบบตะวันฉายอันนี้คือว่าแบบนี้แบบ เลี้ยวท้าวเลยนะแบบไม่มีสซ็ครงเตคลิปเลยนะเอาเข้าเรื่องเราเลยกว่าเดี๋ยวจะเล่าความเป็นมาทั้งหมดให้ช่องพี่โดยเฉพาะโห้ยขอบคุณมากครับผมตั้งแต่เริ่มยันจบเยันแบบปุงปังยันดึงดังเลยก็มีบ้างทีน่อยตอนฉายนี้เริ่มชมวยครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่เริ่มดึงดังตอนสิบแปดชงมวยอ่ะชงมวยชมวยผมเริ่มชงมวยตั้งแต่เจ็ดขวบครับเจ็ดขวบใช่ปุ้ยก็ถือว่าแบบเยอะแล้วนะนานสมัยนั้นก็ประมาณเจ็ดขวบตัวเล็กน้ำหนักสิบเก้ากิโล คือไอ้เรื่องที่ชอบมวยได้ไงคือว่าเมื่อก่อนพ่อผมทํางานสปีดโบ๊ททำงานเกี่ยวอยู่กับพวกเรือพวกอะไรใช่ทํางานพาแขกพาทัวร์ไปข้ามไปเกาะล้านอ๋อครับแล้วก็พ่อผมอะจะขับมอเตอร์ไซค์บางทีก็รถใหญ่อ่ะผ่านเวทีมวยทุกวันเวทีมวยนั้นคือเวทีมวยเทพประสิทธิ์เทพประสิทธิ์ของเพัทยาพัทยาทุกวันนี้จะเป็นยอดมวยต้องผ่านเวทีใช่ครับพี่ก็ผ่านอยู่ผ่านใช่ไหมใช่ครับใครต่อยก็ขี่รถผ่านหยอกหยอกเคยโชกอยู่ ก็ผ่านทุกวันแล้วพ่อก็ดูโาช่องเ็ดอะไรเงี้ยเราก็ดูเราก็ชอบอะไรเงี้ยเลยทั้งนั้นเศรษฐกิจที่บ้านก็เริ่มแย่พ่อก็เริ่มทั้งนั้นเกิดเริ่มเจ็ดขวนไดแย่แล้วขายแล้วขายอะไรอย่างแล้ขายทุกอย่างขายบ้านแล้วเริ่มขายบ้านแล้วบ้านเองยังมีอยู่อนนัจนเริ่มสมวยยังมีอยู่มีบ้านอยู่มีรถมอไซค์แต่ขายรถใหญ่แล้วขายเจ็ตสกีแล้วขายเรือแล้วขายเรือหมดแล้วเริ่มขายทุกอย่างเรือตอนซมมวยเรืออลำเดียวเริ่มสมมวยเรือลำเดียวแล้วก็มีบ้านแล้วก็มอไซค์คันหนึ่ พอเริ่มประมาณสักเจ็ดขวบเริ่มจะแปดขวบี้ยครับเริ่มขายบ้านแล้วบ้านก็เริ่มขายแล้วขายไปแล้วบ้านแล้วขายขายแล้วขายเรือตองท้ายก็ขายแล้วแล้วก็บอกพ่อผมชอบมวยพ่อก็พาไปฝากที่ค่ายเพชรลุงเรื่องแล้วก็ไปซ้อมมวยก็วันแรกเขาก็จับเล่นเชิงกันเลยเล่นเชิงกบใครไ่รู้จะของขายเลยคือว่าเราไม่เป็นด้วยไม่เป็นเลยเล่นเลยี๋้วก็ต่อยกันมันเลยโอ้โหแม่งสนุกว่ะต่อยกันแบบ โหต่อยกับใครนั่งมาใหม่เราก็มาใหม่บวกกันเต็มที่สองคนสองคนะไม่ใช่โดนเตะแล้วร้องไห้เราไม่มีอะอโหรอกันมาเลยสนุกเลยชอบก็คือความปมาของมวยอย่างนี้เลยอ่าชอบก็ชอบมาพ่อว่าชอบด้วยยู่ดีอเราแม่งมาชอบมวยพ่อเราก็เป็นนักมวยเก่าไงยูดีออะเ้ยพ่อชอบมวยพ่อก็ตกใจแม่งชอบมวยเลยแบบเออพ่ออะไรไปฝากซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไฟแรกไปต่อยที่บาร์เป็นบาร์ที่แบบไม่มีค่าตัวนะไฟแรกอะไม่มีค่าตัวเลย คือว่าแบบคล้ายๆแบบมวยโชว์อะไรอย่างงเแบบมวยโชว์คล้ายมวยโชว์พวกคนมวยโชว์ที่น้ำมวยเก่าเขาจะไปเลิกไปต่อยมวยบารสโชว์กันอย่างเงี้ยเราก็ไปต่อยโชว์ต่อยโชว์ฝรั่งเนี่ยต่อยต่อยใครรู้เราไม่ได้หลานยกไทยแล้วนายกไทยเนี่ยผลเป็นไงบ้างเตะนอกยกแรกโอ้ยนี่ทีมาเลยเนี่ยเขาตัวเล็กไงเราเขาเป็นมวยเขาเป็นมวยเราไม่เป็นมวยแต่เราไม่เคยโชว์เขาตัวเล็กกับเราเราก็หัวดซ้ายหัวดซ้ายสองสามทีเนี่ยนอกเลยงง เดินติดไป800ร้อยถ้าไม่มีถ้าไม่มีฝรั่งก็ไม่ได้ตังค์เขาถือว่าค่าตัวไฟแรกก็คือได้800อ่าได้แปดร้อยเยอะนะถือว่าเยอะนะช่วงนั้นนะแปดร้อยเจ็ดแปดร้อยเยอะมากแต่ไฟสองได้คาตัวละเดียวไฟสองนี่เป็นชงที่ไหนบางทะเลบางทะเลแล้วมัเป็นมวยไปเปรียบมวยไปต่อยกับไอ้ที่มันขายข้าวโพดอยู่ร้านไอ้พวกลูกลูกขายข้าวโพดอ่ะมันก็เป็นมวยนิดหน่อยอ่ะ มันชื่ออะไรนะข้าวโพดคั่วอะไรมันวันเ่าผมมาผมจำไม่ได้เลยมันก็ทักเฟซเข้ามาผมเลยใช่ทุกวัน,จวนะจำราได้ไหมหน้าแม่งคุ้นๆว่ะเอ <c oughs> อเคยต่อยมันได้ครับตัวร้อยสองร้อยเนี่ยไฟสองอะเราชนะมาอ,อแล้วพอเริ่มชกมวยแล้วเราไปซ้อมที่ค่ายไหนอยู่เพชรลุงเรืองก่อนอ,อ,อ,อเพชเรลุงเลียงอย่างคือว่ามาเพชรเพชรลุงเรืองเลยอยู่เพชรลุงเรืองเกือบสิบปีอยู่นะอยู่นานแล้วชื่อแรกชื่อตุ้มคามเพชรลุงเรืองออืืช่อแบบชื่อนี้คือ ก็แบบมีคนรู้จักกันเยอะนะชื่อสมัยในสมัยน็กน้อยน็กหนุ่มๆเยอะก็ช่วงนั้นเราก็ต่อยพวกอะไรบัวก้อทองกิ่งซางกิ่งซางขวกยักษ์บิวต่อยต่อยมาเยอะครับใช่ก็จำไม่ได้แล้วต่อยเยอะมากต่อยมาเยอะเด็กก็โอ้ต่อยสี่วันห้าวันติดอ่ะขาบวมลุกหน้าก็ต่อยอย่างั้นอ่ะผมต่อยบาสเลสามวันติดอ่ะสามวันติดก็ชกชกค่าตัวสองสามร้อยเอ้าสร้างกระดูกแม่กระดูกไม่ไม่ได้สร้างอ่ะเจ็บชิบหาย แล้วก็ชกมวยมาครอบครัวนี่ฐานะดีขึ้นยังที่เราชกมวยมาเอ่อถามว่าดีขึ้นไหมก็พูดว่าดีขึ้นแต่จะไม่ถึงกับรวยอะไรขนาดดีมากอ่าแค่แบบเออมันมันดีกว่าเดิมเยอะอ่าครับแต่นักมวยบางคนน่ะเริ่มชกมวยใหม่บางคนแบบเจ็บนิดเจ็บหน่อยก็ถอยถอนแล้วทาไมเราแบบสู้ต่อคือว่าใจเรามันคนละอย่างนครับใจเราเรารักมวยไทยอ่ะใจเรามันรักอ่ะเรารักอาชีพเนี้ยเราได้เงิน มีตังค์ไปกินข้าวไปโรงเรียนกเพราะอาชีพนี้อืมไม่ไง่ายใจเรามันรักอะพี่มันรักรไปแล้วนะครอบครัวเราไม่เคยไม่ยอมคนอยู่แล้วเป็นไงครับเวลาเจอก็ไม่เคยยอมใครแล้วอชอบชอบด้วยครับแล้วทำยังไงเราถึงได้มาอยู่ี k ครับคือว่า <c oughs> เรื่องที่มาอยู่พ k เนี่ยคือว่าที่ใครเก่าก็เ้าข้ามีปัญหากันนิดหน่อยไม่ลงรอยกันบ้างอะไรบ้าง,างมันแบบดีตไปแล้วอ่าแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับมันไม่ดิบแล้ว แล้วก็คุยกับพี่นนท์พยัญชายเขาพยัญชายอ่าคุยพี่นนท์เราเปได้ฟรีเขาไงตอนเด็กเขาต่อยมวยเก่งเลยเก่งพี่เดยวไอยู่พี่อะไรเงี้ยแล้วก็มาหาเขาที่ช่องเตี๋แล้วมาเจอลูกพี่พอดีลูกพี่เคยเล่นแล้วตอนช่วงนั้นอยู่พี่น้องเรียงต่อยมวยต่อยมวยย้อนไปตอนย้อนความไปตอนต่อยลูกนี้น้ำหนักประมาณร้อยปอนด์และแกให้ทองมาบาทหนึ่งนะออชชีีถ้ามีรายการก็ขึ้นมาซ้อมมาแกนะอะไรเงี้ยเราก็เออค่ายนี้เขา ถ้าเราไปอยู่ค่ายนี้เราพอมีน้าเลี้ยงดีพอจะไปถึงฝันได้ก็เลยมีแนวรู้จักพี่นนท์แล้วก็เจอเขาที่ช่องเจ็ดกรถึงว่าก็หมายถึงว่าประจันฉายพาเรามาอยู่ที่นี่ใช่ครับก็เขาเป็นคนแนะนําอะไรมาครับก็ก็เข้าไปหาลูกพี่ผมก็ตรงเข้าไปหาลูกพี่เลยมไม่อยากอยู่กับแกมาอยู่ค่ายปีเคนี้ตอ,อนอายุเท่าไหร่ครับจำ 16, ได้ไหมสิบหกสิบหกปีอุ้ยเด็กอยู่เลยนะสิบหกเด็กนะตัวนังพี่ก็เห็นตัวเองก็ปเปรียกเลย จาก16ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ22ปีนี้23นะครับ23กี่ปีแล้วเนี่ยอเจ6-7ปีแล้วอือ6-7ปี4-5-6อจ็7แล้วเข้า7ปีแล้ว7ปีแล้วเร็วนะมาอยู่สมัยก่อนพี่ยังไม่นี่มากเลยอือก็มีบ้างแล้วมาอยู่ค่าย BK ได้คือเปลี่ยนไหมเปลี่ยนครับจ้บมือเป็นหลังมืออาพูดเปลี่ยนแบบพูดง่ายผมมีทุกวันนี้ได้เพราะลูกพี่เลยลูกพี่เขาเสียแขกเราสิแต่เพื่อ อย่งจากมามาตัวเปล่ามาตัวเปล่ามาอยู่แค่ตัวเปล่าอะมาอยู่แค่ตัวเปล่า,า,ลาจนทุกวันนี้ก็พอมีอะไรบ้างมันขอตัวเองนิดหน่อยก่อสู้มาล้มช้าบ้างแพ้บ้างล้มลุกคุกค,คานโดนด่าบ้างกว่าจะมาถึงวันนี้ร้องไห้มาไม่รู้นนะว่าไงนะบนเวทีอยู่<อ>พี่มันพี่ก็รู้อยู่โดนใช่เพราะว่าลุกเสียแขกแกคล้ายๆลุกพี่แกบอกว่าคล้ายแกแบบตั้งความหวังไว้กับเราไงคนบ้าไหนปัมสองชั่วโมงปัมอย่างเดียวเลยปัมอย่างเดียวไม่ต้องเตะเป้าโอ้โห ร้องร้องปั้มอีกร้องร้องยิงร้องยิงปั้มยิงปั้มก็ยิงร้องเพราะนั้นซ้อมหนักใครปั้มไปผมอ่ะเบี่ยงหัไปทางไหนผมไปทางนั้นอะเพราะฉะนั้นตะวันฉายคือรุมสามสี่คนอะโอ้โหหนักมากจ้าเพราะฉะนั้นเราโดนเข่าโดนอะไรเราไม่ค่อยอันนี้เข่าด้วยไงไม่เอาเลยแหละโอ้โหคนไม่เอาไหนเลยพูดง่ายๆแล้วชื่อตะวันฉายนี่ใครเป็นคนตั้งให้พี่นนท์ครับอาจารย์ฉายครับอาจารย์ฉายเราเนี่ยครับผมก็เมื่อก่อนมานอนอยู่กับแกไงชื่อตะวันฉาย สงสัยอ๋อต่บันฉานี่เป็นชื่อชื่ออ่าชื่อพี่ชายของพี่น้องเขาใช่ครับตอนฉาสั่กันแด้วฉาด้วยกันครูกันเลยครับก็ตอนนี้ตอนเรามาอยู่ค่ายพีเคเราเป็นแชมป์อะไรบ้างนะมาอยู่ค่ายพีเคก็มีแค่สองเส้นมีร้อยยี่หกปอนด์ร้อยยี่หกปอนด์แล้วชนะกัดป้องกันแล้วก็มีนายขนมต้มสมัครนายขนมต้มนั่นพอกแล้วก็รางวัลอะไรก็ห้าหกสถาบันแหละก็แค่นั้นแหละโี่เลยโห่อยเข้มขัดน้อยแต่ชีวิตเราก็จะมา ขนาดนี้ลำบากเลยนะโหเมื่อก่อนไม่มีบ้านจะอยู่้จริงอ่ะมีบ้านอยู่จริงก็อาใส่สร้างบ้านอยู่ตามตามที่บอกว่าเขาให้อยู่อะเราก็สร้างบ้านเองบ้านไม่มีฉาบปูนนะอยู่แบบอยู่แบบพูดง่ายๆคนจนอ่ะอืมก็อืมชีวิตเรานะก็มีแบบกินบ้างอะไรบ้างครับดูมีมีคนเอ็นดูเยอะอะไรเงี้ยมีคนช่วยดูแลช่วยซอมอะไรเงี้ย มีป้าผมป้าผมชื่ออนันตศักดิ์เปียบปื้นาเขาเป็นครูมือคนแรกครูมือคนแรกเลยวะครับแล้วก็เป็นพ่อคนที่สองที่เขาพี่เคยเจอนั่นคือเคยเจอยงคือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จชีวิตของผมทุกอย่างครับผมมาทึงวันนี้ได้เพราะเขาเลยแต่เขาจะไม่ออกสื่ออะไรไม่มีใครรู้หรอครับว่าเขาเป็นใครไม่ออกสื่ออะไรเลยเพราะแกก็แบบคอยซับพอร์ตเราทุกอย่างทุกอย่างทุกวันนี้ยังทุกอย่างและไม่เคยเอาอะไรเลยจากผมเลยครับกอฝากลูกพี่มาอยู่นี่ครับ ก็ก็แกจะคอยดูเบื้องหลังเรยตลอดใช่ครับแล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างครับช่วงนี้เรื่อยๆถือว่าจากอาคจากอดีตมาถึงตอนนี้เราก็โอเคอยู่เราก็อย่าไปอย่าไปเปรียบเทียบกับใครเราเอาเราไปเปรียบเทียบกับอดีตกับปัจจุบันว่าเรามันมาไกลขนาดไหนแล้วมีคนถามราเยอะนะเพราะว่าถ้าเราไม่โชคยเนี่ยเราเป็นดาราได้สบายนะผมไม่เอาพี่ พอทาไปชกมวยผมว่าผมน่าจะควบม้าอยู่แถวบ้านผมแล้วผมรู้ตรงล่อ๋อแบบเล่นกีฬามา้านั่นแหละนั่นเล่นตะกี้ว่าผมก็เลเทไปแล้วอ้าผมติดเพื่อนไงอ๋อติดเพื่อนแต่มีมวยมีอะไรเงี้ยทำให้เราออกกําลังกายทำให้เร,เราเวลาสี่ห้าโมงนั้นเอ่อต้องเรียนเลิกเพือ่อนก็ไปจับกลุ่มกันไปแทงขั้นนุ่งมั่งแต่เราอ่ะซ้อมมวยพอไปรับไปซ้อมมวยแล้วเราจะไม่คพอว่าเราไม่ได้ ไปทางนู้นและเพื่อนเราจะเกลรยนี่ว่าเรามีมวยไทยเราก็ใช่เพื่อนเราจะเกลยมีผมคนเดียวที่ไม่เกเลี่ยทหมวนะครับผมแต่ถ้าเราไม่มีกีฬามวยไทยแล้วก็คงจะเลเทะเรียบร้อยใช่ครับแล้วช่วงนี้เรามีเงินเก็บเงินอะไรไหมก็พอมีอยู่บ้างนิดหน่อยก็ซื้ออะไรไว้ที่เป็นของตัวเองเวลาต่อยไฟน้งให้กําลังใจตัวเองครับนิดหน่อยครับว่าของขวัญให้ตัวเองนี่หว่าใช่มันก็ได้มีเออเลิกมวยไปจะได้มีอะไรหน่อยไม่ใช่เลิกแล้วไม่มีอะไรเลยอายเขานะ ต่อยมวยมาไม่ชื่อเสียงเลิกไปไม่มีอะไรเลยอายเขาแล้วพี่แล้วเข้ามาถามรืมมวยกันบ้างอ่ะมีไฟไหนไหมที่บอกว่าเอ้คู่ชกคนที่แม่งต่อยโคตรยากเลยแบบเจ็บตัวที่สุดอะไรมีไฟไหนไหมที่แบบเป็นไฟที่แบบว่าจุกจิกงงงงเงงนะโดนตีโตรัดเอวหลังย่อไปสองวันแม่กลับดูไปดูคลิปนั้นแล้วมันสองคลิปแล้วก็ไปดูอีกเลยอายใช่ไหมพี่พูดละขึ้นว่ะแม่ไเงี้ยไม่มีตัวมวยแบนที่แบบว่าต่อยแล้วแม่งแบบ เจ็บตัวมั้ยที่เราเจ็บที่สุดอ่ะไฟกุหลาบดำนะไฟแรกกุหลาบดำชนเอาเขาคอทไงคอดมากคอท์บ่อยนอกมาสิบกว่าคนแล้วเราไม่คนดูถูกเยอะว่าผมเกิดเพราะไฟนั้นด้วยชายดารามาจากชื่อไฟนั้นด้วยผมโดนเขาต่อยท้องโดนเขาเตะขาแม่ผมข้นเจ็บเลยผมข้นเจ็บเลยผมกัดฟันนะแต่สามโยกเราก็แย่นกันนะผมกัดฟันสู้อะสามยกเราแย่เลยนะผมคนดูถูผมยังผมแพ้ไฟนี้ไม่ได้อะผมแพ้มานี่ผมจบอ่ะ ว่าเขาเขาเป็นยอดมวยคนล่าสุดด้วยช่วงนั้นอ่ะผมรอดูถูกเยอะหลยอ่ะว่าเขามีชนะอะไรชนะเมืองไทยชนะอะไรอเยอะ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 คอมเมนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาเชียร์ผมอยู่ประมาณสองเปอร์เซ็นต์นะพี่ตงนั้นลงนอกหมดเลยว่าเราพึ่งขึ้นมาด้วยไงเราบุหลาบดําเขาแบบฟร์มเขาดีมากฉะนั้นแบบดีสุดเลยฉะนั้นเนาะอ่าขณะเมืไทยว่าทนทนนะทนทนนะหลับหลับอันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของแบบว่า ชื่อเสียงเรากําเนิดกําเนิดเลยวดาอ่าซาดาลาครับขอบคุณกุหลาบดำแล้วก็เราก็มาต่อยกับเฟอร์ลี่เฟอร์รี่ก่อนอาเฟอร์รี่ก่อนกุหลาบดำมีก่อนจะมาถึงกุหลาบดำมีเฟอร์ลี่ี่เนๆเลยนะมียกพลาชัยเราชนะแล้วก็มงคลชัยอามงคลชัยคนเริ่มเริ่มรู้จักแล้วมงคลชัยเริ่มแล้วมงคลชัยเสร็จมายกยกยกเสร็จมาเฟอร์รี่เฟอร์รี่เสร็จมาหนึ่งนัดเล็กหนึ่งนัดเล็กแล้วก็มากุหลาบดำกุลาบดำรู้สึกว่ากี่ไฟนะสามไเลยติดต่อเนื่องกันเลย เขาาใจขาใจเอาขาใจทุกทุกวันเนี้ยทุกวันนี้ก็อย่าพูดนะเขาไม่ครับก็เป็นเพื่อนก็เพื่อนกันคือว่ากีฬามวยกีฬามันต้องมาโคจรมาเจอกันใช่ครับตอนนี้รู้สึกว่าแสงมณีมีอยู่ค่ายเราแล้วนะใช่ครับมันอยู่แล้วครับเราเรื่องแสงมณีฟังนะว่าตอนต่อยกับแสงมณีเป็นไงบ้างก็ตอนต่อยกับแสงมณีก็ก็มีกระแสมีอะไรกันนะก็มีกระแสทั้งโซเชียลกคยัง ขิงกก็อะไรนิดหน่อยไงแต่เวลาต่อยเราจริงจังนะคือเวลาต่อยแบบไม่เคยรู้สึกแบบกับแสวันนี้นะแต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรกันตอนนี้มาอยู่ค่ายกันเราเป็นเพื่อนเนี่ยแหละแตก่อนเนี่ยคือต่อยกันอะไม่คุยกันเลยนะอยู่ข้างล่างไม่คุยกันเลยยังไม่มีทีจะต่อยกันก่อนค่อยว่ากันว่าเดินผ่านกันไม่คุยแบบไม่คุยอ่ากูไม่รู้จักมึงอะไรประมาเนี้ยใช่แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นกระแสเฉยๆไม่ได้ดึงแต่มันตึงเองอะไรวะเนี่ยไม่ดึงมันตึงออโต้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ว่ามาอยู่ เพื่อนกันละเพื่อนกันแล้ก็เพื่อนกันละรักกันเหมือนเดิมหน้าที่มันจบไปแล้วครับใช่ครับแล้วเนี่ยมันมีแบบมวยรุ่นรุ่นแบบขึ้นมาเงี้ยมีอะไรแบบอยากจะบอกพวกฝากน้องฝากอะไรไหมที่แบบรุ่นหลังเนี่ยเขาอยากเป็นแบบของเราไอเอลคนเยอะนะคนอยากเป็นเหมือนเราเยอะนะโอุ้ยสารดาราพี่ตะวันฉายเอฟซีเราเพียบผมก็อยากบอกว่าหนึ่งเลยอ่ะผมอยากให้รักอาชีพที่ตัวเองทําอยู่ตอนนี้รักอาชีพ ที่เราหาเลี้ยงตัวเองสองมีวินัยในการซ้อมสามสำคัญมากอย่าหยุดพัฒนาตัวเองครับอย่าหลงอย่าหลงตัวเองว่าเก่งแล้วผมเคยหลงตัวเองว่าเก่งแล้วไงคิดว่าเออเคยจะมีจังหวะหนึ่งอะที่คนขึ้นสูงนจะเป็นอย่างเงี้ยคือว่าหลงไม่ซ้อมก็ได้อะไรก็ได้หลงอกูต่อยจริงไงเรียบร้อยหลับตาการมันจะมีช่วงแบบขาขึ้นคือว่าแบบคิดว่า กูมีสองไม่ได้กูซ้อมน้อยทุกคนครับมีทุกคนครับเขาเติมไว้อยู่ระวังนั้นจะมีจุดนี้ผมก็ไม่เชื่อผมไม่ผมไม่เคยหลงตัวเองะผมไม่เคยคิดว่ากูเวลากูซ้อมกูตั้งให่ซ้อมไหมไปต่อยจีนแล้วคิดว่าหมูไงคิดว่าคนจีนไม่อะไรมันตัวใหญ่ใหญ่เลยมันไม่อยู่เลยครับเอาไม่อยู่เลยไปต่อยสามสี่ไฟที่ไม่เคยซ้อมเลยซ้อมน้อยซ้อมมันสองอาทิตย์แล้วก็ไปต่อยจีนเข้ารอบสี่คนสุดท้ายอแต่ครั้งงวันสุดท้ายซ้อมหนักนะซ้อมเต็มที่เลยแต่ก็สู้ไม่ได้มันใหญ่มันใหญ่ใหญ่ ยอดมวยในดวงใจเราคือบัวขาวครับบัวขาวเป็นขาวประชาเมฆครับพี่ไงอ่ะแกมีมีความทั้งแบบความขยันความขยันอดทนแล้วก็ทําทุกอย่างเพื่อตัวเองหมดอ่ะใช่แบบว่าดันโดนจากแบบไม่ค่อยมีคนรู้จักขึ้นมาปีนขึ้นมาชอบแกแกเป็นแบบมวยที่มีเสน่ห์มีเสน่ห์ว่ออกวุ้นหนักอะไรครับครับพี่ชายก็ชอบครับสไตล์พี่ชายแกสไตล์แบบคลาสสิกครับอันนี้ก็พี่ใหญ่ค่ายเราอยู่แล้วครับ เราเคยแบบวางวางเป้าหมายไว้หมว่าถ้าเราเลิกชมม่วยไปเราจะไปเป็นอะไรเออผมคิดอยู่นะผมเลิกชมม่วยไปนอะไรตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เรียนกฎหมายอยู่เรียนกฎหมายว่าผู้ทนายเกี่ยวกับทนายอย่างนี้ป่าตำรวจตำรวจครับขอตำรวจเรียนตำรวจแล้วเรียนสายกฎหมายอะไรเงี้ยก็ไปเรียนไม่รู้เรื่องเลยเบอร์หม <c ười> ดเลยเออกฎหมายจราจรคืออะไรผมไม่รู้ไงไฟแดงไฟเขียวผมรู้ไฟเขียวก็ไปไฟแดงก็หยุดไมมันยากอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ ถ้าไฟเหลืองก็ให้ลีลีไปอุ้ยไฟเหลืองชะลออ๋อไม่ได้ลีลีไปอ่ะเหียบเลยชะลอชะลอหลังจมวยเราก็พักพักกี่วันครับเอ่ออย่างตางต่ำนะลูกพี่ก็ให้พักแค่เจ็ดวันไงเจ็ดวันเราก็แถ่นิดนึงสามสี่วันก็เปนสมาสักสิบวันนะสิบวันสิบวันประกันลูกพี่ถ้าเป็นถ้าเป็นต่อยช่องช่วงต่อยไทยอ่ะเจ็ดวันมาแล้ว มีรายการต่อไงรายการต่อเนื่องทุนนี้ต่อยต่างประเทศก็สักสิบวันเจ็ดวันล่าสุดนี้แล้วก็โชวับมาก็ชนะน็อกเสมาเพชรคับก็มีคนแบบวิพากิจางันเยอะแบบเสมาเพชรนี่คือว่าเราเพื่อนกันไหมหรือว่าอย่างไงก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่แหละครับไม่ได้เพื่อนเรยนรู้จักกันเขาเป็นพี่ครับเขาอายุมากครับรู้จักเขาครับก็รู้จักเวรามันมีแบบโซเชียลว่า โชคเสร็จแล้วก็ไปพักอยู่ด้วยกันเ้ยก็อยู่พัทยาบ้านเราอยู่พัทยาเขาใย้มวยเขาอยู่พัทยาก็ไปเจอกินข้าวด้วยกันเลยแล้วกันมันก็ผูกพันนะครับผมใจคือว่าแบบกีฬามวยไทยมันต้องโคจอมาเจอกันะมันหน้าที่อรัพี่หน้าที่สาคัญที่สุดนะใช่ใช่ครับเราต้องหาตังค์เลี้ยงครอบครัวเขาก็หาตังค์เลี้ยงเขาก็ต่อยไป้คนเรามีภาระทุกคนอ่ะใช่ครับแบบพี่นี่มันก็มีภาระเยอะต่อยเสร็จไม่ได้เลยนะทัก มีส0งร้ยไม้สามกับมือคืนไอ้มึงไม่รอพรุ่งนี้ไว้สองร้อยที่เอรอดีป่ะมาเรวเยอะเลยร้อยหนึ่งมันก็เอานะร้อยหนึ่งก็เอาได้เรืออยู่ครึ่งหนึ่งทักมาพี่ผมหยิบตังคร้อยนึงเลยเพิยงไปเฮ้ยโอดี่ตังค์พี่ไปถึงร้อยป่ะห้าสิบบาทก็ได้ห้าสิบยังจะเอากูอีกเนี่ยไอ้กูไว้ติดบัญชีป่ะผมรู้เลยไอ้ออดีทักมาคำเดียวรู้เลยเพื่อน เพื่อนนี่คือเพื่อนรู้อะไรเพื่อนถ้าตอบกับไันดี้มีสองร้อยแล้วเราก็ลบบนไบไม่ตอบไม่อ่านด้วยยิงยิงอ๋อยิงยิงเคยให้ไปแล้วแหละครั้งมันขอบ่อยไงว่าให้แล้วมันเคยตัวให้เคยตัวแต่มันเก่งนะเก่งเก่งมันเก่งนะปะหลาดสแตเกตสแตทเกตจริงๆืงช่วงนี้เราอายุเท่าไหร่นะเป็นที่ผมยี่สิบสามครับอุ้ยก็ชมเว้ได้อีกนานนะเนี่ยนานครับนานแล้เรามีแบบวิธีการรักษาตัวเองยังไงบ้างครับแบบว่า การดูแลตัวเองอชกบมวยเพกการาะว่ากล้ามเนื้อเราดูดีนะเรากินอย่างแรกเลยคือกินดีอนอนหลับพักผ่อนดีฝึกซ้อมกล้ามเนื้อทําอะไรที่มันทุกอย่างเราต้องดูแลตัวเองให้ดีเพราะว่าต่อยระดับโลกค่าตัวเยอะต้องต่อยให้สมค่าตัวเขาดูแลตัวเองดีบผมก็ส่งผลกับเราด้วยแหละการกินการนอนต้องเป็นเวลาสำคัญนะครับ่าวผมพา,าไปกินแต่ละครั้งผมเหนื่อยผมอัดอัดอัด,อ,ดอยู่แล้วมื้อนึงผมไม่ต่ำกว่าพันนะผมกินเราค่าตัวเป็นแสนนี่เราแบบ ดูแลตัวเองแบบว่าคือเวลาซ้อมก็ซ้อมเวลากินก็กินเวลาเที่ยวก็เที่ยวของลุงวิตามินเต็มที่อสั่งมาเต็มที่เพื่อจะไฟเนี้ยมีไฟแล้วคือเราไม่เคยคิดว่าเอ้ยกูเก่งเรากูยังไงก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ๊ยห้ามห้ามห้ามสำคัญมากไม่เคยแบบไม่เคยแบบว่ากับเนื้อฉุขนาดช่วงโควิดเลิกไปไม่เคยแบบมีอะไรนะครับออกกำลังกายตลอดวิ่งได้ยังดีครับเพราะเราอ้วนแล้วมันอืดไม่เหมือนพี่นะชกมวยเสร็จตอนตอนตอนชกมวยนะน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ แบบตอนซ้อมหวยอยู่บ้าน60สแต่พอโชกเสร็จบางทีพี่คิดมากไงหนักจะเหลือประมาณ5้าหเจอะไรประมาณนี้เราก็มีช่วงนึงสมัยนุ่มๆไงตอนไม่ค่อยแพ้มากกีนน้บ้างคือแบบคิดมากไงคิดมากแพ้มากสมัยจาก64ก็ลงมาเหลือ60สิบสองวันลงไวยังหายคิดมากคิดมากคือาแก้เกม่ยิงยิงแพ้เลยยิงคิดมากเลยคิดมากเลยข้าวปลาไม่กินเลย โอ้โที่มากคือเกี่ยวกับคางบาด้วยไม่เอาไม่เอาไม่กินเลยครับไม่ได้แล้วมีเราเรามีแบบอยากเป็นดาราไม่อะถามจริงเลยผมอยากเป็นดาราไหมเหรอว่าหน้าตาเราต้งผมหล่อนะอยากเป็นดาราไหมเราไม่ไม่ได้อยากเป็นนะแต่ว่าท่าทางที่มันทางนี้มันดีก็ดีกว่าทางที่เราดีกว่าสมมติเราไม่ไหวแล้วเขาให้แนะนำแปลงนี้ยมันเงินมันดีอะไรมันดีทางที่มันดีกว่าทางเราก็เราก็ต้องเลือกทางนั้นหนึ่งครับก็คือว่า เราก็ต้องแบบอ่าอะไรที่มันดีเราก็อะไรที่แบบคว้าไปก่อนอือะไรที่แบบมาแล้วก็โอกาสใช่ไหมมีโอกาสแล้วก็เอาไว้ก่อนอย่มกลัวแบบว่าเป็นดารามันจะทําตัวลําบากอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นคนที่แบบเราฟรีสไตล์อะว่าเราเราเป็นกันเองอยู่แล้วเราฟรีสไตล์เราเป็นยังไงก็ได้ถ้าเป็นดารามาเผื่อทําทำไรนุ่นอะไรนิดไม่ได้ไม่ได้ในขนาดเป็น้ํามัวยังยิงไม่ได้เลยเพราะอะไรนิดหน่อยแม่งไม่ได้เลยตีนไม่ตีนน้ไม่ใช่นุ่นไม่หนุ่มไหนสัตว์เลยดราม่าเลย ตอนนี้เราก็มีช่อง youtube เหมือนกันนะมีครับช่อง youtube เราช่องอะไรครับแบ่เบอร์่ะตะวันชาย PK ครับตอวันชาย PK ครับผมโช่องตะวันชายอ k ช่องใหม่ช่องเก่าบินแล้วเอ้าเป็นไรบินนะลงลงไก่ตีลงคลิปไก่ชนไม่รู้เพาเขาเตือนเราลืมเช็คเมลอะตายแล้วเรียบร้อยแล้วก็ก็อีกคลิปหนึ่งก็คลิปที่ไปลองคลิปที่เอาผู้หญิงมา นังแบบมาสนุกกันนะก็โดนคลิปนั้นก็ไปเหมือนกัน่ะไปอันนี้คือช่องใหม่ช่องใหม่ตอนฉายพีเคพีเคทำไม่ค่อยมีเวลาทำไงเพราะติดซ้อมเน้นซ้อมมากกว่าแต่ยังทำไว้นิดหน่อยก็มีคลิปถ้าใครอยากเข้าไปดูก็ไปติดตามกันได้นะครับช่องตวันฉายเดี๋ยวขึ้นให้ดูข้างล่างนะครับก็มีความสนุกความฮาอะไรนั้นเยอะแยะติดตามชีวิตตันฉายก็มีสุดท้ายนี้ฝากน้องๆหน่อย ก็อย่าให้น<อ>คนที่น้องๆที่เป็นกำลัง,<อ>งเริ่มชกควย <หา S 2> แบบเวทีบ้านนอกอที่สอบอยู่ค่ายบ้านนอกอะไรอย่างนี้ครับก็ตั้งใจฝึกฝนรักอาชีพตัวนี้มากๆครับจําไว้ครับสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งมันจะเป็นของเราตั้งใจพอพยายามมันไม่พยอะเลหรอกครับตั้งใจครับอาชีพมวยก็คือเราทําอะไรก็ได้อย่างนี้นะครับเพราะว่าอาชีพมวยไม่เคยแบบทําให้เราแบบลงนะ ใช่ครับอย่าทรอยยศอาชีพเองก็พอใช่ครับผมจริงครับมันมันมีอันเป็นไปจริงเราชงมวยมาเราเคยแตกไหมเคยครับเคยแตกอยู่แต่ว่าเคยแตกด้วยนะครับแต่ก็เราก็ใช้ของบำรุงอะไรเงี้ยที่มันอัน,นอันนี้เราเราได้ใช้ครีมใช้อะไรปะผมใช้ครีมครับผมก็มีครีมที่แบบว่าคือเราเป็นผู้ชายเราไม่ค่อยทาอะไรแบบว่าเหมือนครีมผู้หญิงว่าผมผมเห็นแบบในในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของคลิปตะวันฉายเขาจะถามว่าพี่การครับ พี่กันคะใช้ครีมอะไรพี่ตอนวชายใช้ครีมอะไรอ่ะวันนี้บอกมาเลยว่าใช้ครีมอะไรเออผมใช้ครีมโยสูครับไอ้เปล่าหยิบครีมมาพี่ห่ยนี่ไม่เคยบอกใครแลเนี่ยนี่ข้างหน้าอ่มันเป็นครีมเนี่ยผมใช้มาผมใช้มาเป็นปีแล้วก็เราเป็นผู้ชายครับผมเป็นคนที่ว่าขี้เกียจอทาอะไรเงี้ยก็ทาแล้วก่อนนอนมาร์กไหมก่อนนอนเนี่ยเราไม่ค่อยมีเวลาเป็นดูแลตัวเองดกวบว่าเราซ้อมมวยมันเราเหนื่อยเราก็นอนแล้วใช่ไหมนี่อะเป็นครีมที่ผมใช้มากหน้ามาหลายปีแล้วชื่ออะไรนะครับ คิมโยสุครับก็ใครจะสั่งซื้อก็แอดไปที่ y o s u ครับกระปุกเท่าไหร่นะกระปุกประมาณสามร้อยเก้าสิบถ้าถ้าสมมติว่าบอกว่ามาจากพี่กันพี่ตะวันใช้มีส่วนลดไหมครับก็น่าจะมีน่าจะเขาให้เขาส่งฟรีแล้วกันครับส่งฟรีให้ก็สามร้อยเก้าสิบก็ส่งฟรีกัแล้วเปิดอเขาต้องส่งฟรีให้นะบอกเขามาจากตะวันใช้ให้เขาส่งฟรีให้กอน้าหน้าตาเนียนติ๊กเลยนะเราต้องดูแลตัวเองครับไม่ได้เราเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงไม่ผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองครับเพราะเราเข้าสังคมผู้หญิงกัผู้ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้น,ดนี่เป็นของผู้หญิง,งนะใช่ฮะโอ้าจงหัวมาใช้อ๋อแต่ใช้แล้วหน้าตาเราเนียนป๊กเลยนะครับนี่อยากบอกอะไรกับเสืยอแขกไหมที่เรามาอยู่ค่ายบีเคเนี่ยอ่าก็อยากจะบอก,บอกลูกพี่เราเท่าไหรครับก็อย่าขอบคุณลูกพี่เสืยอแขกครับถ้าไม่มีลูกพี่มายื่นมือมาช่วยในวันนั้นในวันที่เราตัวเล็กถือกระเป๋ามาอย่างเงี้ยก็ไม่มีตะวันฉาย ในวันนี้ครับทุกวันนี้ผมมีทุกอย่างได้เพราะลูกพี่ยื่นมือมาช่วยผมครับ <c oughs> ขอบคุณลูกพี่มากครับครับผมตอนลูกพี่เก็บมีต้ให้นะให้ครับมีแต่ให้ไม่เคยแบบอะไรแล้ว <c oughs> แกเป็นคนแบบว่าให้โอกาสให้โอกาสคน้วยนะใช่ครับ <c oughs> พี่มันทาผิดลูกกี่รอบแล้วอืแกให้โอกาสตลอดอนะ่ะถือว่าแกสุดยอดแล้วทุกงานแล้วพี่อะทุกงานโอเคครับผมก็คร่าว ฟังประวัติเขาคร่าวของตะวันฉายว่าความเป็นอยู่เป็นไงสมัยก่อนก็คนเราก่าก่าจะแบบถึงจุดสําเร็จมันก็ต้องมีก่อนลบากกันบ้างไม่ใช่ว่าคุณคุณไม่ดูเขาตอนลําบากคุณไม่เห็นเขาตอนสุขสบายคุณจะมาทําแบบว่ามาพูดใส่เขา,าพูดอะไรไม่ได้คุณต้องดูว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นยอดมวยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างคือบางทีบ้านก็ไม่มีอยูออ่กินก็นยใช่ไหมหมูปิ้งทุกวันตอนเช้าแล้วก็ เนี่ยที่มาอยู่ที่มาที่มีทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าความพยายามความพยายามของเราแต่เรามีเรามีความแฝงฝันยังได้เลยนะฝันของผมเหรอวันแชมป์มันทิ่โช้ยนี่แค่นี่แค่นี่ตอนนี้แค่เริ่มต้นนี้แค่ฝันปลายทางผมคือรับเงินของโลกโอ้โหแค่ฝันมเลยคุณรู้จะไปถึงเมื่อวานนะพี่พี่แค่สร้างเป้าหมายให้ตัวเองพี่พี่เอากำลังใจช่วยครับสร้างเป้าหมายให้ตัวเองจะได้แบบเออต้อมมวยเหนื่อยเพื่ออะไรวะจะได้คิดแบบนั้นเพื่อ ปันน้องกูนะอะไรอา้ยโอ้ยอสุดยอดสุดยอดพี่ขดลูกเลนะเอะแม่ฮนะหนาวโอเคครับข้าวๆนะครับก็ข้าวๆมา,าติดตามความเป็นมาของตะวันฉายหรือว่าจัตุคามเพชรดวงเลืองแล้วก็มาดูคลิปหน้าเราจะไปติดตามนามมักมวยคนไหนก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมผมกัมบตะวันฉาย ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับพบใหม่ที่หนาครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ